สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูข้าวสาลีกันนะคะว่าวันที่ 6 แล้วนะคะ ข้าวสาลีเรา สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว คุณสมบัติอย่างหนึ่งนะคะ ที่ อยากทดลอง ไปพร้อมๆกันนะคะว่า เขาบอกว่าลดความอ้วนได้นะคะ ส่วนหนึ่งก็คือรักษาโรคมะเร็ง ทีเนี้ยตอนนี้น้ำหนักเกือบ เขาเรียกว่าเกือบจะ 80 แล้วอะค่ะ ทีนี้พรุ่งนี้ค่ะจะมาทดลองเป็นวันแรกนะคะ <laughs> เดี๋ยว พรุ่งนี้จะมาทดลองสกัดน้ำนะคะ ต้นอ่อนข้าวสาลี ค่ะ พรุ่งนี้จะครบ 1 อาทิตย์ 1 สัปดาห์นะคะ พรุ่งนี้ตัดได้เลย เดี๋ยวสกัดน้ำแล้วลองดื่มนะคะ ว่า จะได้ผลอย่างไรนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ